ค่ะ กัวออจะแอมเด้อ แซมซาย คุณะกูใดเนาะ ขอให้มีความสุข อยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคน เป็นการทักทายภาษาเยอ ก็เหมือนกับคำว่าสวัสดี ก็คือคนเยอจะบอกว่า กัวออจะแอมเนาะ ก็คือสำบายดี สุขุสุขคนเนาะ ค่ะ ค่ะ วัดใต้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเนาะ พูดภาษาลาวได้ไหมคะ ได้ค่ะ โอ้ย ฟังภาษาไทยแล้วมันไม่แข็งแรงเนาะ ค่ะ ก็ขอต้อนรับสุขุสุขคนเนาะค่ะ อยู่นี่เป็นพี่น้องชาวเยอ กะการแต่งกายมื้อนี้ก็เป็นแต่งกายในชุดอนุรักษ์พื้นถิ่นเนาะ ก็คือชุดเยอค่ะ อันนี้คือวัดใต้ ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ถือว่าเป็นวัดที่สองของอำเภอราษีไศลค่ะ คือวัดใต้ บาดนี้ก็ก่อนสิไปสู่หม่องอื่นก็มาพ้อหม่องนี้พอดี ก็ขอแนะนำสถานที่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์หลังแรกค่ะ เป็นโบสถ์โบราณหลังแรกเลยของวัดใต้ ซึ่งสมัยโบราณสิเฮ็ดจากไม้ เสร็จแล้วท่านพระครูพิบูลธรรมพิรักษ์บอกว่า โอ้ย เป็นของเก่าของแก่ของโบราณ แต่สิเอาถิ่มมันก็กะไรอยู่ ก็เลยมาตกแต่งให้คล้ายโบราณที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าสถานที่หม่องนี้เป็นหม่องที่ให้เพิ่นเข้าได้ไปบวช เพื่อเข้ามาปฏิบัติธรรม หลังต่อไปพู้นสิเป็นอันปูนโบราณเลยค่ะ ก็เป็นหลังที่สอง บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าสิมเนาะ เป็นโบสถ์ บัดนี้หลังที่สามจั่งเป็นโบสถ์หลังนี้เนาะค่ะ เพื่อหลังใหม่ เพราะฉะนั้นเพิ่นจั่งมีโบสถ์อยู่หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนาะค่ะ บัดนี้ก็คือสิเชิญพี่น้องลอดซุ้มดอกไม้เพื่อสิเอาความสุขความอบอุ่น เพิ่นแต่งชุดสวยมาแล้ว ก็สิขอเชิญลอดทางพี้เนาะ เชิญค่ะ เชิญทางพี้ก่อนเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศแน่เนาะ วัดนอกจากสิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เฮาเคารพ การปฏิบัติแล้ว เฮาก็พอมีความชื่นอกชื่นใจแน่เนาะค่ะเนาะ สมัยโบราณก็สิเป็นพระพุทธรูปที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอาไม้เหลาเฮ็ดพระพุทธรูปแหมค่ะ บัดนี้ก็เนื่องจากว่ามันเป็นไม้เนาะ มันก็ผุ มันก็ก่อนไป เก็บก็เหลือน้อย ค่ะ มันเป็นไม้ แต่กี้ก็เป็นไม้แล้วมันหลังน้อย คณะสงฆ์ที่มาบวชมาหยัง คนมาบวชหลาย พี่น้องหลาย เพิ่นก็บอกว่า โอ้ มันบ่เพียงพอสำหรับการเข้าไปบวชไปปฏิบัติธรรม เพิ่นก็เลยขอย้ายเฮ็ดหม่องใหม่ ไปเฮ็ดฝั่งพุ้น ขออนุญาตบาดคำเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกหลาน พระพุทธรูปเป็นไม้สิเป็นสิมทั้งพูนแต่เนื่องจากว่ามันผุมันกรอนไปเหมือดแม่ค่ะ อันนี้ก็เลยปรับใหม่ก็สิเหลือบางส่วนที่มา พี่น้องเฮาก็สิขึ้นมาบวช ทุกคนก็สิบวชลานตรงนี้ก็สิเต็มบวชค่ะ แต่หลังจากหันก็เริ่มผุเริ่มพังอีกคือกัน ท่านพระครูวิบูลย์มาช่วงหลังก็เลยมาบูรณะปรับปรุงขึ้นมาอีกค่ะ ก็เป็นหลังที่สองของโบสถ์จากหันจังได้ไปใส่แต่หลังพุ่นหลังนี้ก็สำหรับมานั่งปฏิบัติธรรมค่ะเดี๋ยวนี้นั่งสมาธิ ของคณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรม เนาะค่ะที่ต้องการความสงบเพิ่นก็ใส่พื้นที่หม่องนี้ค่ะนั่นคือสถานที่จากหันก็เป็นปกติคือโบสถ์ทั่วไปทั้งพุ่นโบสถ์ที่3ค่ะลานตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงลานทั้งหน้าหมดเลยนั่นคือการปฏิบัติธรรม ของคณะสงฆ์และก็ญาติโยมก็สิมีพระหลายบางปีก็300-400 500ส่วนผู้นุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมหลายแห่งเพราะฉะนั้นลานแถวนี้ ช่วงตั้งแต่วันที่20มกราคมฮอด30มกราคมเป็นช่วงงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมของพี่น้องสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องราศีสไล ทุกสารทิศเลยค่ะกรุงเทพ ทุกจังหวัดกับมีหลายๆคนมา มีโครงการธรรมสัญจร ธรรมสัญจรก็คือ ทุกวันเสาร์ คณะสงฆ์วัดใต้วัดเมืองคงวัดกลางวัดท่าโพ วัดบ้านตังวัดหัวช้างดอนลินฟ้า เมดเลยค่ะทุกวัดก็จะมารวมกันปฏิบัติธรรมในวันเสาร์เสร็จแล้วก็จะสัญจรไปวัดต่างๆคณะญาติโยมพี่น้องเมิด หลายแห่งก็จะไปปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นจะใส่สถานที่หม่องนี้ค่ะญาติโยมที่มาสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติธรรม ช่วงวันพระในช่วงเข้าพรรษาก็จะขึ้นไปสวดมนต์เต็มศาลาตลอดเลยค่ะเสียงสวดมนต์อุ้ยเหมือนเสียงสวรรค์เลยนะคะ สมัยโบราณเขาเชื่อว่า วัดใต้เป็นวัดหนึ่งที่ทีมเฮือ จะต้องมาบวงสรวง หลังจากที่ขึ้นดงผู้ดินเนาะค่ะเพิ่นสิเริ่มไปโคกไปหอเนาะหอเจ้า เสร็จแล้วพี่น้องที่มาแข่งเฮือก็จะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ แล้วเขาก็ขึ้นไปแข่งเขาถือว่าเป็นจุดหนึ่งบัดนี้ถ้วยต่างๆนี่ก็คือเรือ เฮืออยู่นี่ก็สิมีเรือเจ้าแม่คำแสน คำสิงซึ่ง แล้วก็ คำสอนอีกนะคะตอนนี้มี3ลำแต่เริ่มต้นเลยคือเจ้าแม่คำสิง จากหันมาเป็นคำแสน บาดนี้สมัยโบราณเนาะค่ะเวลาเพิ่นสิเอาเฮือลงสิมีนางเทียมได้ค่ะเขาสิแต่งชุดเยือหมดก่อนที่จะลงเฮือเพิ่นก็สิเอามาพี่น้องมาหมดทีมพายเฮือมาหมดเสร็จแล้วเพิ่นสิให้นางเทียม มาฟ้อนมาลำเขาก็สิเสี่ยงทายว่าคันนางลำเพิ่นนี่นางเทียมเพิ่นปีบเพิ่นโห่เพิ่นม่วนแสดงว่าปีนั้นเฮือชนะแน่นอน หม่องนี้เนาะค่ะรถสามารถแล่นไปฮอดเทศบาลได้เลยฮอดอำเภอราษีไศลก็เลียบตลิ่งชมมูลได้เลยค่ะ ค่ะ ทั้งพี่สิเป็นกุฏิที่มีเจ้าภาพเพิ่นมาถวายให้เนาะ คณะสงฆ์หลายนะคะเวลาคณะสงฆ์มาในช่วง เข้าพรรษา ช่วงงานปริวาสกรรมพระหลายแห่งคนนุ่งผ้าไทยให้มาตอนงานปริวาสกรรม แล้วก็วันสำคัญของวัดใต้งานปริวาสกรรมนี่เขาแต่งตัวมางานนี่หายกว่าไปงานแต่งได้ค่ะพญานาคนี่ ที่ได้สร้างท่านพระครูบอกว่าที่ท่านเล่าให้ฟังถึงว่าทำไมสร้างพญานาค คือพระครูท่านบอกว่าพ่อท่านมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ท่านฝันท่านพระครูฝันว่าเหมือนกับคนนุ่งขาวห่มขาวเนาะ มาเข้าฝันเล่าแล้วก็บอกว่าน่าจะมีพญานาค เพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นท่านก็เลยว่าในเมื่อความฝันเหมือนกับเขาอยากให้สร้างก็เลยมาสร้าง ตรงนี้ขึ้นมาพญานาค